ครับ กับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามและเข้ามาอุดหนุน ทางช่อง YouTube ของเราครับช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับสำหรับเช้านี้คลิปนี้ก็มีงัวร้อยเลี้ยงสวยๆนะครับพี่น้องครับเป็นแม่ไทยใหญ่บามันลูกผสมบามันเลือดสูงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอนำเรียนกฎกติกากันด้วยครับพี่น้องครับ ผมส่งฟรีให้ได้สองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรที่ทางช่องส่งให้ฟรีแล้วก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศ ว่าแต่พอแม่พี่น้องมักอยากได้ก็โทรหาผมได้ครับฝากเบอร์ไปก่อนครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ กฎกติกากะอย่าโทษเล่นอย่าโทษตัวโทษต้มกันครับพี่น้องครับ แล้วก็งัวเทียนยินอยู่นี่ตัวใดมองใดจุดใดมีตำหนิ ผมสิบอกสิก้าวแจ้งไปในคลิปเลยเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าบ่ได้บอกบ่ได้ก้าวก็แสดงว่าจุดนั้นมองนั้นตัวนั้นบ่มีตำหนิครับให้เข้าใจกันตามนี้ครับพี่น้องครับ บัดนี้หันเข้ามาเมืองงัวครับพี่น้องครับก็สิเว้ามองขายได้อล่ะครับพี่น้องครับ พอเว้าแพงไปก็บ่มีประโยชน์อีหยังครับพี่น้องครับ มาเมืองโคมแรกนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับ แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวก แม่ได้ได้อ้างได้ดูหมูได้พลได้หนังหนา ครับได้ลูกสาวสวยๆนี่ครับเป็นเสื่องพอเรียบร้อยมากครับพี่น้องครับ นี่ครับเสื่องคมโตนะครับพี่น้องครับ ขายตามเนื้อผ้าเด้อครับพี่น้องครับ แม่ก็อ้วนๆสมบูรณ์ท้วนดีครับพี่น้องครับหนาเขาดี งัวลูกแรกลูกสาวนี่ไปจดเป็นงัวเย็บได้สบายครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเดือนเดียวด้วยนี่ครับพี่น้อง บ่น่าเสียว่างัวน้อยเดือนเดียวตัวบักใหญ่ครับพี่น้องครับ ครับ สารมองขายเอาไปสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเด้อครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ครับพี่น้องครับ แดงดีสีบ่ตกบดครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับ นี่ตัวลูกสาวงามครับพี่น้องครับ ไปไป ผมไปท้ายทั้งบนทั้งบ่ย้อนเสียงครับพี่น้องครับ ให้เห็นชัดๆครับพี่น้อง สายเลี้ยงบ่ผิดหวังแท้แน่นอนครับต่อยอดลูกได้สบายครับ แม่หนังดีลูกหนังดีครับนี่ครับ ถ้าไปอยู่ฟาร์มนี่บ่ได้ราคานี่หรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชัดๆครับพี่น้องครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยแล้วครับพี่น้อง เอาไปลงรถวายแท้ครับกล้าท่ากล้าการันตีเลยครับพี่น้องครับ ไปลูกไปย่างไป นี่ครับ สาวเมียสีนี่บ่ต้องห่วงครับ แต่นมแม่ดีครับง้อหน่อยเดือนเดียว ง้อหน่อยเดือนเดียวตัวใหญ่ครับพี่น้อง เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ คมที่หนึ่งผ่านไปแล้วครับพี่น้องครับ มาเมืองคมที่สองครับคลิปนี้ก็ย่างแน่ยังไงครับเพราะว่าง้อ เอามาปล่อยทุ่งหน้าแล้วครับเอามาลานทุ่งหน้า ได้กินหญ้ากินหยังแล้วครับ คมที่สองนี่เป็นแม่ลูกเมีย ลูกตัวที่สองครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุสี่เดือนกว่า ตัวลูกเพิ่นสีตำนี้ดูกสุดข้างหนึ่งครับ แต่ว่าปัญหานี่ตัดออกไปอย่างเงินบ่มีตำนี้ครับพี่น้องครับผู้ใด อยากได้แม่พันธุ์ ที่มี อ่า ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกครับพี่น้องครับนี่ครับ แม่ก็สดๆด้วยครับ นี่ครับลูกกินนมก็ธรรมดาครับพี่น้องครับทั้งงัวขังขวความครับพี่น้องครับ งัวเจ้านี่เพิ่นหลายตัว นี่ครับอย่างอื่นบ่มีตำหนิครับมีตำหนิเต้าลูก กระดูกสุดหนึ่งซีก อ่าให้เข้าใจตามนี้ครับพี่น้องครับขายในราคาสองหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องครับ ส่งหอดบาทหอดซองครับพี่น้อง เมื่อวานผมเปิดขายแต่ลูกเมื่อนี้ผมขายแม่ให้น้ำครับพี่น้องครับ ให้เข้าใจตามนี้แล้วครับ นี่ครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก่าไว้ข้างต้นครับ แม่ใหญ่ครับพี่น้องครับแม่ใหญ่ นี่ครับง้อลูกกระทบประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ เนื้อหนังดีครับพี่น้องครับ ตัวลูกสาวโอ้แม่นชิไลนะครับกระดูกบ่สุดกับบ่ได้ราคานี่ครับผมบอกเลยครับ นี่ครับตัวลูกสาวกับโบดครบเครื่อง น้ำนมแม่ถือว่าดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ นี่ครับมังชายๆครับ อ่าชุดที่สองผ่านไปครับ วันนี้มาเมืองชุดสุดท้ายชุดที่สามครับ เป็น พ่อพันธุ์ชาโลเล่ใส่งานได้แล้วครับพี่น้องครับใส่งานได้แล้วอายุสองขวบกว่า สูงกับบ่สูงหลายแล้วครับสูงเมตรสามสิบบวกครับ ปกติงัวเล่กับบ่สูงแล้วครับพี่น้องครับ อ่าเจ้าของเก่าเพิ่นก็เอาไปคุ้มงัวไทยงัวไทยกลางครับ ไปซื้อน้ำเพิ่นมาครับ นี่ครับมองขายเอาไป หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ เสื่องได้แท้แน่นอนครับพี่น้องครับ จับไปได้ครับ แล้วก็ เรียกตัวนี้ ใจลูกก็ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องครับใจลูกถือว่าโอเคครับ นี่ครับพอพันครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้เลยครับพี่น้องครับผมครับง้อลูกคอกผมน้องสาวกำลังเอาออกมาปล่อยอยู่ผมครับ เห็นกันชัดๆครับพี่น้องครับ ผมกับง้อลูกคอกกลางเทิงผมครับ นี่ครับหมูนี่ก็ ซ้ำง้อลูกคอกครับง้อพี่ง้อน้องอยู่นี่แหละครับ นี่พอพันเลย คุณลูกคอก กำลังยางมากครับ นี่ย้อนกลับมาชมแม่ลูกเมียอีกครับพี่น้องครับ อ่างไงหนาครับแต่มันตะก้อนนี่ มีสี่หมื่นครับพี่น้องครับง้อคมนี่ครับ ครับยืนดีเบิร์ดเทเลอร์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ